สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับ อ่าผมจะมาต่อท่อ pvc โดยไม่ใช้กาวนะครับ สมมุติว่าเราฉุกเฉินต้องการจะต่อท่อ pvc นะครับ อย่างเช่น ท่อน้ำเราแตกกลางคืนนะครับ ก็ไม่สามารถออกไปหาซื้อกาวได้นะครับ เพราะว่าร้านเขาก็ปิดหมดนะครับ แต่ว่า บ้านเรามีนี่ครับ เป็น ทินเนอร์นะครับ ก็สามารถเอามาทดแทน กาวได้นะครับ วิธีการทำครับ เราก็จะจุ่มลงไปเลยนะครับ เพราะว่าทินเนอร์ครับจะเป็นตัวละลายนะครับ
แดงออกมาจากไส้ มันมักจะออกหากินในเวลากลางคืน โดย
นี่นะครับ
เอาไว้ และกลับมาเข้าร่างในเวลารุ่งสาง ในตอนกลางวัน
แล้วก็ข้างในนะครับ เราก็จะใช้ทินเนอร์นะครับ ทาไปเลยนะครับ เดี๋ยวทินเนอร์เขาทำปฏิกิริยากับ ท่อ pvc นะครับ ก็จะ ละลายนะครับ แล้วก็ทำให้ มาติดกันเองนะครับ นี่ครับแน่นนะครับ ก็เหมือนเราใช้กาวนะครับ แล้วก็จะปล่อยไว้ให้แห้งนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ทินเนอร์เราก็แห้งนะครับ เรามาทดสอบดูครับนะครับ เราจะบิดหรือจะดึงนะครับ ไม่ออกนะครับ แน่นมากนะครับ ตอนนี้ ท่อ pvc เรานะครับ ก็ต่อติดแน่นนะครับ รับรองครับ ไม่หลุดนะครับ แล้วก็น้ำจะไม่ สามารถ ซึมออกได้นะครับ เพราะว่า ตัวของทินเนอร์นะครับ ก็เป็นทำการ ทำปฏิกิริยากับท่อ pvc นะครับ ก็เป็นการละลายนะครับ แล้วเขาก็จะติดกันนะครับ นี่ครับ ถ้าไม่มี กาวติดท่อนะครับ ก็สามารถใช้ทินเนอร์ได้นะครับ นี่ครับ ใช้ได้ดีเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับ จะมีประโยชน์ต่อได้หลายท่านนะครับ ถ้าใครชอบคอนเทนต์นี้นะครับ ก็ กดไลค์นะครับ กดแชร์ แล้วก็ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ